สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับเซลล์อาร์ตคูโบต้าราษีไศลเราเจริญ มื้อนี้วันที่ 6 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์เนาะ ฤกษ์งามยามดีนะครับ ส่งรถทางอำเภอมหาชนะชัยนะครับ จังหวัดยโสธรเนาะ นะครับ เพิ่นเอา L5228 นะครับ ไปใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็ดาวน์อยู่ที่ 100,000 นะครับ ดาวน์อยู่ที่ 100,000 แต่ว่าจ่ายบ่ถึง 100,000 ดอกพี่น้อง ก็มีเงินซอยดาวน์คือเก่านั่นละนะครับ ก็ผ่อนเดือนละพันนะครับ ฮอดปีก็งวดใหญ่ก็อยู่ประมาณ 140,000 นะครับ 130,000 140,000 นี่ล่ะพี่น้อง ตอนนี้ขนส่งตาหวานเพิ่นก็เอารถขึ้นแต่เช้านะครับ เตรียมของต่างๆนะครับ ลูกค้าเพิ่นเอาเป็นชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งของคูโบต้านะครับ เราเจริญนะครับ ชุดแต่งตัวนี้ใกล้จะหมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้ชุดแต่งแบบนี้ก็รีบนะครับ เข้ามาจับมาจองไว้นะครับ มันเหลือบ่หลายแล้วนะครับ เพราะว่าก็ทยอยส่งไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ก็ชุดเดิมๆนะครับ ชุดมาตรฐานของคูโบต้าเฮานี่แหละ ของ L52 นะครับ จะเป็นผาน DH นะครับ 246F นะครับ แล้วก็เป็นโรตารี่นะครับ RX 18CF Power นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวใหม่ เหล็กหนาขึ้นกว่าเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ รอบเหมาะสมกับตัว 52 พอดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเซลล์อาร์ตมื้อนี้ก็จะไปพุ้นละ เฮ็ดสัญญาคือเก่านะครับ จะได้ไปเฮ็ดสัญญาอยู่บ้านลูกค้า เพราะว่าลูกค้าเพิ่นเลือกรถไว้ตั้งแต่เข้ามานะครับ ตั้งแต่เข้ามา เพิ่นเข้ามาเฮ็ดเรื่องไว้ แล้วก็ส่งประเมินนะครับ เคสนี้ลูกค้าติดเงื่อนไขอยู่นิดนึงนะครับ ติดเงื่อนไขอยู่นิดนึง ติดจั่งใดวะติครับ ขอเพิ่มคนค้ำนะครับ ขอเพิ่มคนค้ำ เป็นเพิ่มมาอีกผู้หนึ่ง ของง่ายๆนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็คือผู้ค้ำเพิ่นเอายื่นเอกสารเอาเมียมาค้ำนะครับ เป็นเมียที่เอาง่ายๆ คือบ่ทันได้จดทะเบียนสมรสกันนั่นแหละ ใน กฎหมายเพิ่นก็ว่าบ่ได้เป็นเมียกันเนาะแต่ว่า ทางลีสซิ่งเพิ่นก็ว่าเป็นบุคคลคนเดียวกันนะครับเพราะว่า ใช้เงินกระเป๋าเดียวกันนะครับ เพิ่นก็เลยขอคนค้ำเพิ่มอีกผู้หนึ่งนะครับ เป็นคนในพื้นที่เฮานี่แหละ ผู้ใดก็ได้นะครับ แก้ เงื่อนไขเพิ่นนะครับ แก้เงื่อนไขแล้วก็ ส่งรถได้ปกตินะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจ ของทาง เจ้าหน้าที่ สินเชื่อเนาะ เซลล์อาร์ตเพิ่นก็ มีหน้าที่ขายอย่างเดียวแหละพี่น้องเรื่องเงินดาวน์เรื่องส่วนลดต่างๆก็คุยกับทางเซลล์เพิ่นนะครับแต่ว่า เรื่องการประเมินก็ทางลีสซิ่งเพิ่นจะเป็นคน ประเมินนะครับผลออกมาจั่งใดก็ค่อยแก้ไขกันไป นะครับ รุ่นนี้ก็ฟรีดาวน์ได้คือเก่าพี่น้องผู้ใดสนใจอยากจะฟรีดาวน์ นะครับก็ฟรีดาวน์ได้นะ ฟรีดาวน์ก็ ส่งงวดเดือนละพันคือกันนะครับแต่ว่างวดปีจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับจากปกติเฮาดาวน์100,000ส่งปีละ130,000ตัวนี้ก็ ถ้าฟรีดาวน์มันก็ตกประมาณปีละ150,000นะครับ140,000 150,000อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง นะครับ ของแจกของแถมเฮาก็มีให้คือเก่านะครับเต็มรถอาญะคือเก่าล่ะ ขนส่งตะวันเพิ่นกำลังยกขึ้นนะครับเทิง เบียร์เทิงน้ำอัดลมเทิง ปั๊มลมให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับพ้อกันอยู่บ้านลูกค้านะครับ เพราะว่าเซลล์อาจจะออกไปแต่ว่าลูกค้าเพิ่นก็เป็นลูกค้าที่ เคยขับรถอยู่แล้วนะครับเคยขับรถอยู่แล้วก็คือสิบ่ได้ ไปลองไปหยังกันหลายนะครับก็แนะนำให้ ทางลูกค้านะครับ ย้ำอีกเทื่อนึงเด้อครับเด้อผู้ใดที่สนใจนะครับ ชุดแต่ง ของเราเจริญนะครับ ใกล้สิหมดแล้วเด้ <laughs> ฉะนั้นแล้วลูกค้า นะครับลูกค้าที่สนใจนะครับอยากได้ชุดแต่งแบบนี้ก็รีบเข้ามานะครับเลือกรถไว้ นะครับส่งยื่นเอกสารไว้นะครับ ผลประเมินออกเขาก็ส่งรถให้คือจังเคสนี่แหละนะครับ หรือว่าเคสใดที่เซลล์อาจมั่นใจนะครับ มันคุยกันแล้วโอเคกะบางเทื่อก็อาจจะส่งให้ก่อนก็มีนะครับคือเคสเมื่อวานของ คุณพ่อหนูไทยนะครับ ก็ส่งให้ก่อนลีสซิ่งไปตรวจที่หลังนะครับ ก็บ่เป็นหยังว่า บ่น่าจะมีปัญหาลูกค้าก็ มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งเนาะตัวนี้เว้าสู่กันฟังดอกพี่น้องนะครับบางคนว่าเอ๊ะเคสบางเคสคือได้ส่งรถเลยบางเคสคือ รอผลประเมินนะครับก็ ขึ้นอยู่กับ ทางเซลล์เนาะแต่เซลล์มั่นใจก็ส่งรถให้ได้เคลียร์กับลูกค้าได้ก็ ส่งให้ลูกค้าไปนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้คงจะฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ในช่อง เซลอาร์ตคูโบต้าราษีไศลเราเจริญนะครับ สวัสดีครับ